ลุคนี้วันนี้ในงานค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับเรา
วันนี้ก็มาเป็น
เขินๆนะ
นะประมาณว่า character เป็น ท่านอินเดียนาโจนส์นะฮะ
อ่า
ก็วันนี้ก็มาเป็นงานเปิดตัวนะครับผมภาคล่าสุดนะฮะของแฟรนไชส์อินเดียนาโจนส์นะฮะกับอินเดียนาโจนส์ The Dial of Destiny นะครับผมหรือว่าภาษาไทยก็คืออินเดียนาโจนส์นะฮะกับกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาของแฮร์ริสันฟอร์ดนะครับในรอบหลายปีเลย
เออ
นะก็ใครที่เป็นแฟนอินเดียนาโจนส์อยู่แล้วนะฮะหรือว่าใครที่กำลังหาหนังแอคชั่นแห่งปีดูอยู่ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ต้องมาดูเพราะว่านอกจากฝีมือผู้กำกับแล้วนะครับฝีมือความเท่นะฮะความนิ่งและความตลกของแฮร์ริสันฟอร์ดแล้วนะฮะยังมีทีมนักแสดงนะครับคับคั่งมาก
วันนี้มาในลุคเขารู้สึกเหมือนยังไงบ้าง
ๆวันนี้เลยฮะรู้สึกว่าว่าพอได้ครับแต่คงเทียบเทียบไม่ติดนะฮะ
อ่
อ่า
วันนี้มีบูนิดนึงด้วยนะ
า
ฮะวันนี้
มี
มีบู
มีบู
เออ
นิดนึงเปิดเปิดตัวเปิดตัวแบบ
มีแอคชั่นด้วย ครับมากับพี่ก้องกับน้องบิวกิ้นครับวันนี้
เออ
ก็รวมตัวเขาเรียกว่าสามหล่อนะ
อ่า
อ่า
แต่เรานี่เปิดตัวนี่ขับตุ๊กๆมาเลยนะ
ฮะใช่ครับขับตุ๊กๆไม่ใช่ดิมันเป็นแบบว่าแนวแบบรถอินเดียนาโจนส์อะไรอย่างนี้
อ่า
อ่า
ฝาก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 
มา
อา
หนัง
มา
ฝากเชิญ
ด้วย
หนังภาค
ฝากหนัง
อ่า
นี้หน่อย
หน่อยใครสนใจยังไงบ้างคะ
ฝากด้วยนะฮะสำหรับอินเดียนาโจนส์กับกงล้อแห่งโชคชะตานะครับผมจริงๆแล้วเราต้องจองบัตรได้แล้วนะครับวันนี้เพราะว่าเราจะเข้าฉายนะครับ
อ่า
วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ไม่ดูไม่ได้นะครับแล้วอีกอย่างเป็นหนังที่พาคุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าเด็กๆมาดูก็ได้เพราะว่าสนุกตลกไม่รุนแรงครับผม
อ่า
จ้ะ
อ่ะ
อ่าเรื่องน่ารักน่ารักค่ะ
โชคชะตาของเราก็มาแล้ว
โชคชะตาก็มาครับผม
เซอร์ไพรส์กันแบบสุดๆ
เป็นไงครับว่าที่เจ้าบ่าว
รีบพูดเลย
โล่งอยากจะพูดอะไร
โล่ง
พี่แบร์เล่าเล่า moment ตอนการเตรียมการหน่อย
อยากจะ อยากจะเอาความโล่งอกโล่งใจยังไงบ้างพี่
โล่งเลยโล่ง
วันวันที่เตรียมการวันนั้นตอน
พี่แบร์
โอ้เตรียมการนานนานพอสมควร
ที่พี่จะ
เห็นมาหกเดือนจริง
ครับ เตรียมทั้งทุกอย่างฮะทั้งสถานที่ทั้งกับ บริษัททัวร์ที่เราให้เขาเป็นคนจัดการ
อืม
วางแผนการท่องเที่ยวให้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆนะครับที่ไปจริงๆแล้วจริงๆจะขนไปเยอะกว่านี้แต่ว่าหลายๆคนอาจจะติดงาน
จ้ะ
นะครับเพื่อนๆมหาลัยของญาญ่าด้วยอะไรเงี้ย
จ้ะ
ครับแต่ว่าทุกอย่างก็ออกมาด้วย ความสุขแล้วก็ราบรื่นทุกอย่างนะดีใจมาก
ทำยังไงไม่สามารถจะโป๊ะได้ค่ะตลอดช่วงระยะ
คือจริงๆผมเก็บความลับไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วฮะเอ่อจะมีเอ่อ อาการที่ล้นๆเกินๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในวันนั้นอะไรเงี้ยแต่เขาเขาคงไม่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 ได้คิดว่าแบบอะไรเงี้ยมากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าผมก็จะมีอาการนิดนึงอะไรเงี้ยนะ
เออพี่ยาเขาบอกว่าเราเราล็อกมาก
เพราะอะไรถึงเป็นทริปนี้ครับพี่แบร์เพราะอะไรถึงเป็น
ฮะ
คิดถือว่าเป็นวันนี้เวลานี้
ทริปนี้
เออผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะจริงๆแล้วเราก็มีเวลาในการพักผ่อนในการเที่ยวค่อนข้างเยอะ
อืม
เอ่อแล้วก็อีกอย่างเอ่อที่อิตาลีก็คงเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันมันโรแมนติกแล้วมันก็เหมาะที่ ที่จะจะให้เราจะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาอะไรเงี้ยฮะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเขาเหมาะสมกับสถานที่แบบนั้นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราก็อยากอยากให้เขาอยู่ตรงนั้นเอ่ออยากจะให้โมเมนต์บรรยากาศแบบนั้นมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยฮะ
ถึงเรา
อืม
มันมีมันมี
จะลน
point อะไรที่แบบต้องเป็นที่ตรงนั้นหรือเป็นที่มาหรือมีความหมาย
ที่ที่นั้น ความ
เอ่อบาร์นี่เรจิน่าจิโอวาน่านะจริงๆก็จะเป็นสถานที่ที่ในเดิมในประวัติศาสตร์เขาก็จะเป็นสถานที่ เป็นอ่างอาบน้ำของราชินี
อ่
จิโอวาน่านั่นเองแล้วผมก็รู้สึกว่าการได้การได้ไปขอเขาตรงนั้นเราก็เหมือนเราจะเป็นเหมือนอ่างน้ำที่โอบอุ้มเขาให้เขาได้แบบว่า อะไรเงี้ยอันนี้คือความหมายของสถานที่นะครับในในความคิดของเราอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามจะอยู่ไทยจะอยู่ตรงไหนก็ตามในร้านอาหารอะไรผมว่าก็เป็นที่ที่ถ้าคนมันรักกันจริงๆแล้วก็มันรู้สึกว่ามันใช่แล้วคนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะขอที่จะแบบเอ่อเรียกว่ามอบหัวใจที่บริสุทธิ์ให้กับกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ตอนตอนตอนนั้นยังจำได้ไหมว่าวินาทีนั้นบอกเขาว่ายังไง
จริงๆวันนั้น
ผมพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกให้มาถามพี่แบร์
ย่าเองเขาก็บอก
เออย่าบอกให้
นะ
เขาบอกให้มาถามเราเพราะว่าเขาก็ฟังไม่รู้เรื่อง
มาถามยาย ณเดชน์นะ
ผมอ่ะผมเตรียมทุกอย่างไปหมดเลยผมเตรียมว่าผมจะพูดแบบนี้เอ่อเรามีโอกาสได้ไปสถานที่ต่างๆที่ที่เที่ยวในอิตาลีแล้วก็มันมีความหมายดีๆเกิดขึ้นผมก็
เหมือนกัน
plan ในหัวแล้วว่าผมจะพูดหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เอ่อจะคุกเข่าแล้วก็จะแบบว่าเอ่อหยิบแหวนออกมาอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยผมพูดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
ผมไปบอกว่าแบบเออเนี่ยคุยกับที่บ้านแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ อะไรอะไรที่แบบว่าเป็นแบบคำเอ่อพรรณนาที่แบบสวยงามอะไรเงี้ยหายหมดแต่ผมก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
ที่เตรียมไป
เอ่อเราก็พูดอะไรบางอย่างที่บางทีเราก็มันไม่ใช่ละครมันคือชีวิตจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกแบบนี้มัน มันมันไม่เหมือนในละครที่เราพูดว่าเออฉันรักเธอขอแต่งงานนะคุกเข่า ไม่มีอะไรเหมือนเลยมันมันมันเป็นความตื่นเต้นเป็นความประหม่ามันเป็นความเอ่อดีใจมันเป็นความอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเราเราเราเข้าใจพี่หมากด้วยเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เขาเขาเขาขอกับคิมแล้วเขาถึงสวมผิดมือนะฮะ
จั
<laughs>
เขา
งหวะที่
เข้าใจ
บอกว่ามีคำว่าแทรกซึม
ร้องไห้จังหวะที่ร้องไห้เป็นยังไง
ไม่ร้องไห้นะครับกรี๊ดกร๊าดกันอย่างเดียวครับเอ่อผมกับเฉพาะเอ่อเอ่อว่าที่คู่หมั้นของผมเอ่อคู่หมั้นของผม
เอ้ย
นะฮะเขากรี๊ดกร๊าดมีความสุขผมก็แบบอ๋อผมก็แบบมีความสุขมากๆ
มันมีช็อตที่เขาเขาเหมือนจับหน้าเราแล้วเหมือนเหมือนเราจะร้องไห้
อ๋อไม่ไม่ครับไม่ครับผมผมไม่ไม่ได้ร้องไห้คือคือมันมันตื้นตันมันดีใจครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีน้ำตา นะ
พอจะทราบไหมว่าพอจะรู้ไหมว่าย่าเขาแบบแอบจับโป๊ะเราได้นิดนึงตอนนั้น
เออจับได้
ก็ผมว่าเขาเขาน่าจะรู้ผู้หญิงผมว่ามีเซนส์แล้วก็ด้วยเอ่อตอนที่ผมบอกว่าเอ่อพอดีโอเคพอพอดีเราลงไปว่ายน้ำกันในอ่างน้ำนั้นแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนชุดเอ่อพอขึ้นมาข้างบนเสร็จแล้วเอ่อ
เออ เออ จ้ะ
เอ่อเขาก็กำลังเอ่อเปลี่ยนชุดอยู่แต่งหน้าอะไรเงี้ยฮะเอ่อเขาหันมาอีกสามวิแป๊บเดียวผมใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วผมบอกว่าที่รักกันเร็วที่รักกันเร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเพราะว่าจริงๆมันจะใกล้เวลาแล้วที่ที่ผมจะต้องนัดเพื่อนๆมาตรงนี้พระอาทิตย์จะต้องตกแสงจะต้องเป็นอย่างนี้ผมก็หวังว่าจะไม่ฝนตกวันนั้นอะไรเงี้ย แล้วผมก็โลกนะฮะผมก็โลกแล้วเขาก็คงแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆในวันนี้อะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็ดูโลกๆตั้งแต่เช้าด้วยอะไรเงี้ยก็
ตอนนั้น
ก็ก็คงจะน้องก็คงจะจับจับได้
เขาบอกว่าเขาสวยรอทุกวันเลยค่ะพี่แบร์
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ผมผมเอ่อเขาสวยสวยทุกวัน
อืม
แต่แต่แต่ทริปนี้เขาสวยรอทุกวันจริงปะ
อยู่แล้วครับ สวยครับสวยทุกสวยทุกวันไม่ไปอิตาลีก็สวยครับ
เขาบอกว่าเขาทำเล็บเขาทำเล็บไปด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับใช่ครับทำเล็บไปด้วยแล้วก็ผมก็ทำเล็บไปด้วยเหมือนกัน
อ่า
พี่พี่เนี่ย
อ่ะแล้วจริงๆประโยคที่เราเตรียมไปพูดกับเขาอ่ะ
เออ
ฮะ
ที่เราอยากจะพูดตั้งแต่แรก
ยังจำได้ไหมตอนนั้น
เออพูดได้
อะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออันนี้ขอเก็บไว้
อะไร
อ่า
อ่า
เอ่อเป็นเป็นความลับดีกว่า
แล้วได้บอกเขายังได้บอกเขายัง
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีคำว่าแทรกซึมอยู่ในนั้น
คือผมอะอ๋อไอประโยคที่ผมพูดกับเขาตอนตอนความเป็นเอ่อตอนนั้นใช่ไหมผมบอกว่าเอ่อ I want to dissolve in you ก็คือเหมือนกับว่าผมอยากจะจะ เอ่อเขาเรียกว่า อยากจะแทรกซ้อนเข้าไปอยู่ในชีวิตคุณอะไรเงี้ย ความหมายผมก็คือแบบเราก็ควรจะประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ว่าผมตื่นเต้นมากจนผมพูด แบบอะไรไม่รู้ออกมาอะไรเงี้ยฮะ
แล้วสิ่งที่เตรียมไปได้บอกเขายังที่ที่เราไม่ได้พูดวันนั้นอ่ะ
บอกบอกแล้วครับบอกแล้วหลังหลังจากที่หายตื่นเต้นไปกินข้าวกัน
อ่า
ผมได้มีโอกาสที่ผมจะไม่เอา
ไม่ไม่
ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้
คือแบบมีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบหนึ่ง
ผมก็มี มีโอกาสได้บอกเขาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยฮะก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ พอใจมันไม่ได้เต้นแรงแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้ได้พูดออกมา
แล้ววันนั้นน้องตอบอะไรเพราะน้องบอกว่าน้องจำไม่ได้ว่าน้องตอบว่า
เราตอบว่าอะไร
เพราะว่าเขาน้องบอกว่ากรี๊ดอย่างเดียว
น้องตอบตกลงหรือเปล่าแต่กรีดอยู่
น้องเอ่อ เอ่อน้องบอกว่า yes of course
เออ แหวนแหวนมีความหมายอะไรไหมฮะแฝงความหมายอะไรไหมฮะแหวนวงนี้
เออเห็นบอกว่าตั้งใจทำด้วย
เออก็ ก็จริงๆก็ เออผมเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับอยู่แล้วนะผมก็จะมีดีไซน์อะไรที่ผมแบบชอบชอบที่แบบก็คิดว่าเขาจะชอบแล้วก็เราก็ เอ่อปรึกษาที่ร้านหรืออะไรเงี้ยฮะในความเป็นเป็นแหวนที่ผู้หญิงจะใส่ว่าอันไหนเหมาะสมอันไหนสวย ก็ก็ผมว่าก็ก็เหมาะสมกับเขาแล้วผมว่าก็ก็ก็เป็นแหวนที่ที่สวยจริงๆนะ
ได้ไปหาที่
เช็ค
ไม่
ฮ่องกงไหมอ่ะ
อยู่เช็คอยู่นานไหมคะขนาดกูแบบมันจะพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าหลายเดือน
เออเออขนาดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้วง
เออจริงๆตัว ตัวเม็ดผมซื้อไว้นานแล้วครับซื้อไว้นานมากๆแล้วเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเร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 าพร้อมแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอิ่ม พอพอด้วยงานด้วยอะไรเราก็รู้สึกว่าโอเคมัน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 ยังไม่ใช่เวลาของมันนะจนจนมาถึงเอ่อวันที่หนึ่งเอ่อมิถุนาก็ถือว่าเป็นเอิ่ม โอกาสที่ดีที่ผมผมได้ได้ ได้ได้ขอครับ
เหมือนมันเป็นร้านออกบอกว่ามันเป็นร้านของเพชรที่ฮ่องกง
คือตั้งใจให้
เออใช่ครับตัวตัวตัวเม็ดมาจากฮ่องกงครับแต่ว่าตัวเรือนขึ้นที่ไทยครับราชดำริ
ทำไมถึงไปหาที่ฮ่องกง
ตอนนั้นผมพยายามหาเพชรชนิดนี้นะฮะมันเป็นเพชรชนิดพิเศษอะไรเงี้ยครับแต่ก็คงไม่ได้พิเศษไปกว่าเพชรคนของคนอื่นๆนะฮะแต่ว่าเราเราแค่เราแค่ into กับเรื่องของของจิวเวลรี่เฉยๆเราก็เลยอยากจะเอ่อหาอะไรที่มันมันพิเศษ กับกับคนพิเศษของเราแค่นั้นเอง
แล้วทำไมถึงเจียเจียวมาเป็นแบบลายนั้นเลย
มันมีพิความพิเศษยังไงอ่ะณเดชน์
เออก็ก็เป็นเพชรธรรมดาแล้วกันครับเดี๋ยว
อ่าเอาเป็นมาถึง
แฟนผมไปเดินที่ไหนเดี๋ยวโดน
เขาเขาจะใส่ทุกวัน
โดน
ไม่แต่
ขโมยโดน
เหรอ
แต่วันนั้นเขาอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
กระชากไม่เอานะฮะ
เขาเขา
เออเขาดูเขาดูภูมิใจ
จำได้ย่าอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะ
ไม่ใช่สิบสองกะรัตนะฮะไม่ใช่นะฮะ
อ่าโอเคค่ะแต่มี
อ่า
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสองกะรัตครับ
คนเข้าใจผิดว่าสิบสองกะรัต
อ่ะตอนนี้
ค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
กำหนดการถึง
เออคิดไปยังไง
ไหนแล้วครับ
แผนแผนกัน
แล้วบ้างคะ
แผนการ
ยังไง
แผน
เขา
หลังจากนี้
ต่อไป
เขาโฟกัสต่อเรื่องงานแต่งงานแล้วทีเนี้ย
จริงๆก็ พอกลับมาก็กลับกลับมาทำงานถามว่ามีมีคิดคิดไว้แต่ก็ยังไม่ได้มีเวลามานั่งคุยเป็นจริงเป็นจังแต่ถามว่าคงยังยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะเพราะว่างานแต่ละคนก็กลับมาก็เหมือนแบบว่าเอ่อไปใช้ชีวิตนะฮะเอ่ออยู่ยุโรปแต่ว่ากลับมาก็มาไถนาต่อ ต่างคนต่างทำงานกันหนักๆมากๆเลยก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะก็คงจะได้บอกพี่ๆ
แล้วมีพิธีอะไรในครอบครัวก่อนไหม
จะทิ้งระยะเวลาไว้นานไหมณเดชน์
เออไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเวลานะครับแต่ถือว่าถือว่าเราก็เอ่อได้ ได้ได้คุยกับเอ่อที่บ้านนะคุณพ่อคุณแม่ด้วยเอ่อทางเขาด้วยอะไรเงี้ยพ่อแม่เขาแล้วก็ก็ทุกคนไม่ได้มีเอ่อเร่งรัดไม่มีอะไรเลยนะก็เราก็เข้าใจแล้วก็เป็นให้เด็กๆทั้งสองคนเป็นคนตัดสินใจนะครับเพราะว่าเป็นอนาคตของของเราสองคน
อืม ก็คือไม่ใช่ปีนี้แน่
เออใช่ครับไม่ใช่ปีนี้แน่ๆครับไม่ใช่ปีนี้
อืม
แล้วคือทางผู้ใหญ่เขาหาฤกษ์ยังไงไหมคะ
เออเลิกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องต้องดูอีกทีว่าว่าจะเป็นปีไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาหาเลิกกันอีกทีหนึ่ง
เราอยากเออคู่เราอยากแต่งฤดูไหนฮะ
เออจริงๆไม่ไม่ซีเรียสแต่ก็ถ้าหนีหน้าฝนได้ก็คงจะดี
เออ
นะเพราะในอนาคตนะ
ๆอยากแต่งที่ไหนคะแต่ขอที่อิตาลีแล้วอยากแต่งที่ไหน
อันนี้ยังไม่ไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะจัด อะไรที่ไหนจะจัดแบบไหนด้วยอันนี้ยัง ยังไม่ตอนนี้ผมผมโฟกัสเอ่อ ลูกพี่ผมนะฮะ
ไม่มา
ชื่อหมากก็ ก็ก็ยัง
จริงจริงๆพอเราพอเราขอบมั่นแต่งงานไอ้มั่นกันแล้วความรู้สึกเราเปลี่ยนไปไหมณเดชน์ ใน
เอ่อเปลี่ยนครับผมรู้สึกว่าเราบอนกันมากขึ้นครับเรารู้สึกว่าเรา เราคิดถึงเขา มากขึ้นเรารู้สึกว่าไม่อยากแบบ ห่างกันอะไรเงี้ยยิ่งตอนกลับมาแรกๆโอ้ยแบบว่าต่างคนต่างกลับมาทำงานก็แบบโอ้โหนะฮะแต่ว่าก็
อืม
คือเราเราก็ เข้าใจความรู้สึกของคนที่ที่ที่แบบ เอ่อมั่นกันอะไรเงี้ยครับแต่งงานกัน
ความ ความรู้สึกความเป็นเจ้าของมันมากขึ้นไหมณเดชน์
เออไม่นะครับเอ่อเท่าเดิมนะฮะเท่าเดิมนะครับแต่เราแค่รู้สึกว่าเราเรา เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นแล้วต่อไปเราก็ต้องจับมือเดินไปพร้อมๆกันนะฮะเวลาจะตัดสินอะไรเวลาจะคิดอะไรก็คงต้องต้องคุยกันคงต้องแชร์กันมากมากขึ้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราอาจจะเอ่อเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเหมือนกับ คล้ายๆว่าคนละคนอะไรเงี้ยแต่พอเราต้องมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมันก็ต้องเป็นการเดินไปด้วยกันนะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราก็รู้สึกว่าเรากำลังเรากำลังเอ่อ เอ่อ looking forward to it ก็คือเราเราพร้อมที่จะจะจะเดินไปด้วยกัน
อยากรู้ว่าแบบสิ่งที่แบบเราแบบเจาะจงญาญ่ามาตั้งแต่สิบปี คือยังไงคืออะไร
หมายถึงว่า
ว่าต้องเป็นคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตเรา
เออผมว่าเรามีความ เราเรามีความคล้ายกันเยอะครับผมกับย่ามีความคล้ายกันเยอะแล้วก็เรามีเราเรามีเอ่อช่วงเวลาที่เราให้ตัวเองแล้วก็เรามีช่วงเวลาที่เราโหยหากันเอ่อเราเหมือนกับ มันเหมือนกับอ่ะถ้าพูดภาษาแบบ เอ่อ สวยงามเลยก็คือเราเหมือนเราเราถูกสร้างมาให้เราอยู่อยู่อยู่ด้วยกันได้คู่กันอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
พี่ขอถามเรื่องบ้านอีกนิดนิดนึงบ้านที่ทำเนี่ยอันนี้จะเล็งให้เป็นเรือนหอเลยไหม
ครับ บ้านบ้านที่สร้างเพิ่งเพิ่งเสร็จเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อันนี้ไม่ใช่เรือนหอแต่ว่าเป็นบ้านที่ผมอะสร้างบ้านอยู่เป็นบ้านของผมเองแล้วก็เป็นบ้านที่ที่ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอ่อเวลาน้าๆมาจากขอนแก่นมาอยู่เพราะว่าบ้านเอ่อเก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เล็กมากๆนะฮะถ้าเทียบกับกับอะไรหลายอย่างทั้งของใช้ของอะไรที่มันมันเยอะขึ้นประมาณนั้น
อ่า แต่ในส่วนของเรือนหอเล็งไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็ก็ยังไม่ได้ดูเป็นจริงเป็นจังว่าจะเลือก location ไหนจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยฮะก็ก็เอาเอาแบบว่าเอาสะดวกตอนนี้ก่อน
อ่ะถามถึงทริปที่ไปนอร์เวย์กับพ่อตาหน่อย
เป็นไงบ้างคะเรียก
อ่าฮะ
เป็นยังไงคะกลับมาแล้วก็ไป
พ่อตาเต็มปากเต็มคำ
เออ
ครับผม
หาพ่อตาต่อคือยังไงคะ
หลายคนโฟกัสค่ะ
ก็จริงๆถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสไปไปไปอยู่กับเขาเพราะว่าปกติแล้วเวลาไปนอร์เวย์เนี่ยเวลาเจอคุณพ่อก็จะอยู่กันแบบเอ่อครอบครัวหมายถึงว่าก็จะมีคุณแม่มีหลายๆคนอยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเอ่อเราได้ไปอยู่กับแบบผู้ชายที่อยู่ด้วยกันแม้กระทั่งอยู่ด้วยกันสองคนนะฮะเอ่อกินข้าวเช้าด้วยกันออกไปไหนมาไหนด้วยกันมันมีเวลาที่ผู้ชายสองคนได้คุยคนหนึงเป็นพ่ออีกคนนึงก็เป็นเอ่อคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขาอะไรเงี้ยครับ เอ่อผมว่า มันเป็นโอกาสที่ดีที่เรามีอะไรจะได้คุยกันเปิดใจและแม้กระทั่งเอ่อการที่เขาได้สอนเราในหลายอย่างการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เป็นเป็นเป็น moment ที่ดีมากๆผมรู้สึกว่าผมผมมีความสุขมากที่ที่ได้มีโอกาสไปออกทริปกับกับคุณสิทธิ์ด้วยครับ
ถือเป็นการเปิดอกในลูกผู้ชายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ก็คุยกันเปิดอกเลยครับ
เขาฝากฝังลูกสาวเขายังไงเขาฝากฝังลูกสาวเขายังไงนะ
<laughs> ครับดีครับดีครับอ๋อ ก็ก็ไม่ครับเขาไม่ได้อะไรฮะเขาก็แค่แค่เอ่อ เป็นกำลังใจให้ support แล้วก็เอ่อเอ่อเล่าเอ่อเรื่องเอ่ออะไรเงี้ยให้ฟังอะไรเงี้ยครับ
เด็ก
แล้วเรารับปากกับคุณพ่อว่ายังไง
คือคือเราเราไม่ไม่ได้รับปากอะไรกันไม่ได้แบบมี commitment ว่าไม่ไม่ได้แบบมีแบบว่าเฮ้ยต้องทำอะไรต้องทำอะไรไม่มีฮะแค่แค่เราเหมือนคุยกัน สัพเพเหระมองตากันเราก็รู้สึกแล้วว่าแล้วว่าเอ่อความหมายของเขาเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยฮะเออ
อยู่กันนานไหมคะ
โดนแซวไหมคะณเดชน์แบบเรียกพ่อตาเต็มปากเต็มคำแล้วอะไรอย่างนี้
ผมผมผมก็ผมก็รู้สึก มีความสุขนะกับการ
ไม่เกิดแล้ว
เรียกเอ่อเอ่อว่าพ่อตาอะไรเงี้ยฮะ
ใช่
จะได้ชินแล้วนะ
อ่า ฮะ
จะได้ชินชิน
ครับ
เราเรียกแม่ปาว่าไม่อยาก
ไม่อยาก
อ่า โอเคนะ
โอเค
โอเคขอบคุณคร
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ับ
พี่แบร์โล่งเลยไหม
โอ
ขอบคุณมาก้ครับ
ค่ะยินดีด้วยนะพี่
มันได้โล่งไหม